เอ้า สวัสดีผมใจเกเรไหมครับ อย่ามั่ว อย่ามั่วไอ้ชาย โอ้โอเคฉันไม่มั่วก็ได้ ไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า อ่ะเอ เออเออเออ เออ ไปเที่ยวในสนาม เดี๋ยวมันคืออะไรไปเที่ยวในสนามสนามบอลงี้เหรอไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรข้าจะบอกว่าไปเที่ยวในสวนสนุกก็ได้ โอ้ กำลังรอผู้เล่นคนอื่นติ๊บตาม7 8เอ้ย <laughs> โหลดไว้ โหลดไว้กันนี้ได้เหรอ เน็ตช้าเปล่าเนี่ย8 9 10โอเคเขาโหลดเร็วอยู่ หรือว่าเขาออก โอ้ my god ผมกายผมโหเสียงโคตรดัง โอเค ไม่ต้องไปลดเสียงเกมลดเสียงธรรมดาผมเนี่ยดีละ เงี้ยว เดี๋ยวพาไปฉายสูง ใช่เหรอ ว้าว it's so good แหมช่วยด้วยช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคาแล้วหนูโดนลากไป เฮ้ยสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขนมปังนะ เออฉันอยากให้นายไปตามหากล่องให้หน่อยอ่ะ สิ่งที่คุณหามันวางมันกำลังบ้าโชคดีด่ะ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ เห็นแป๊บๆเลยเห็นแป๊บเดียว เห็นเลยมันมาอยู่ตรงนั้นเลย โดนโมยโดนโมย ไม่เป็นไรบลูมันกาก รู้ว่าที่นี่มันมีบลู แต่บลูมันกากมาก เนี่ยเก็บละเอา โดดเพื่อนยัง No No way I am no way นี่ได้แล้ว ติ๊กติ๊ก เบื่อ ไม่ใส่ด้วยว่ะขี้เกียจ หวังว่าจะไม่มีบูมาจ้าเอ๋นะ หวังว่างั้นแหละปิดกัน ลง Oh my god Oh my god เน็ตบูจะเอ๋เต็มหน้า เบื่อ มันไม่มีหรอก แม่งบูรูจะเอ๋เลยลงมาปุ๊บบูรูจะเอ๋ เกมเกมเกม เกมเกม เกมมันค้างๆเนี่ย มันมีอะไรที่มันทำให้มันค้างๆอ่ะ แมปสวยเกินหรือว่าแหลกเกินเงี้ย ปรับภาพก่อนเลยแหลกโคตรแหลก ก็หนึ่งนะ ต้องปรับประมาณกลางๆนะ กลางๆนี่แบบ แหลกนิดนึง ถึงว่าพอรับวะได้อยู่นะ ถ้ามันแหลกมากๆถ้ามันแหลกมากๆเนี่ยกล้องถ่ายผมหายแน่นอน ผมได้แค่ชิ้นเดียวแล้วมันเหลืออีกชิ้นเดียว โอ้ อยู่ในนั้นไป ไม่กลัวบลูหรอก เอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยอันสุดท้าย นี่คืออะไรอ่ะห้องใหม่เหรอห้องนี้ ผมน่าจะไม่ใช่ห้องใหม่มั้งห้องเก่า ไม่มีอ่ะอ๋อโอเค ได้ที5 นาทีด้วยกว่าจะได้โอ้โหคุ้มเงินมาก คุ้มเงินมากโอ้โหกล่องใหม่มาแล้ว ผมซื้อกล่องนี้ก่อนเลยกล่องสวย มา ใส่แล้วโอ้กวีนหวัดดีเลย ไอ้กวีนตาบอด ไปพักก่อนนะ ไล่ไปพักด้วย โอ้โห คุณผู้หญิงทำไมหน้าตาคุณเป็นอย่างนั้น ทำไมกล้องทำไมหน้าคุณใหญ่กว่าคนอื่นอีก กล่องไฟไหม้ มีคนทำกล่องไฟไหม้อ่ะทุกคน พี่ด้วยใครได้ฉันร้อนฉันร้อนมากกล่องไฟไหม้ <laughs> เสียงกรีน ดูเหมือน เสียงเหมือนกรีนนะ คิดว่าเขารู้ว่าคุณอยู่ในนั้น ไม่ต้องกังวลเขาตาบอดเขาหูหนวกเขาไม่เห็นคุณหรอก ไม่เข้าก็ตายถ้าเข้าก็ตาย ใช่ไหมคอนเซ็ปต์เกมเนี่ยอย่ามีกุยมาดักหน้าก็พอ มา โอเคผมได้ทีละสี หน้าบนมีไหม โอเคมีคนได้สีเหมือนผม โอ้กวีน แม่มันดักห่อขนมอยู่ ไปหาห่อขนมมันอยู่เนอะ ห้องนี้ไม่มีน่าจะมีคนเก็บไปแล้วละมั้ง เดี๋ยวนี้มันห้องเริ่มต้นนี่นะ ช่างมัน เอ๊ะบลูหายไปไหนอ่ะ มีไหม ไม่มี มันไม่มีเลยนะแถวเนี้ยแล้วทำไมคนยังไม่เอามาใส่เพิ่มเนี้ยมันนานเกินไปละ โอเคเดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกันโอเคเรียบร้อย ได้เงิน70 บาท โอ้ยส้มมันจะมาอยากนายกินเหรอ อย่าทำส้มตำไม่กินนะ เหมือนส้มเดินแล้วนะเขาอยู่ในถ้ำอย่ารีบไปให้อาหารฉันละ ตายสอง ขนาดคนที่ผ่าน30รอบยังตายอ่ะ คิดดู แค่ด่าน2เองนะเนี่ยอันนี้จะด่าน3แล้ว โอ้ย เฮ้ยอันนี้ท่านั่งใช่ไหมเนี่ย คืนนี้เหมือนคืนนี้ หลังจากคุณแก้ไขเครื่องจักรของฉันมันจะได้ เหมือนมีน้ำอะไรออกมาด้วยนะ น้ำรั่วเหรอ น้ำรั่ว น้ำบันแตกไหนเหรอ ไอ้เลส เออ ไฟ เพื่อไปหาเลยนะอีฉันหาเอง แล้วก็กลับไปทางเดิมหวังว่าไอ้ม่วงจะยังไม่มาตอนนี้ เออ เฮ้ยเดี๋ยวทำให้ทางไปหาย เฮ้ยบลูมาเหรอ โอเคเชื่อ ไม่มีใครให้อาหารส้มเลย เอ้ยระวังนะพี่ส้มมา ไหนดูฉากที่พี่ส้มมาชัดๆสิ มาหน่อยมาหน่อยอยากเห็นฉาก ไหน โอ้โหเห็นบลูก่อนเลยตัวแรก นั่นไงพี่ส้ม โอเค เอ้ยมันขาดอีกเท่าไหร่ เจอบ่เนี่ย เออ8 9 10 11 12 13 14ขาดอีก6อัน นี่ไงเจอ อยู่ในห้องนี้นี่เอง3ดวงอยู่ในห้องนี้โอ้โห ได้แล้วเราต้องรีบกลับไปที่ห้องเดิม ต้องไปให้ได้ ฮะ ไออีกแล้วไอ้ส้ม เออ ขาดอีก3อันมีใครมีบ้าง3อันอะ I have two เขามี2อัน ทางโคตรยาว ใช้งบประมาณสั้นมากเกมนี้ มันไม่ได้สั้นเหมือน มันไม่ได้สั้นนะ แต่มันก็ยาวมากเกมนี้ โอเค ดูดิ อันนี้ไม่น่าสั้นแล้วดูผ้าดิ โอ้ มันเห็นผม อีกสามมันอยู่ไหนเนี่ยผมตัดไปเลยแล้วกันน่าเบื่อมาก ผมว่าผมต้องให้อาหารมาก่อนอะถึงมันจะยอมให้ผ่านทาง ไม่อาหารมาก่อนนะ ไปกินนะเจ้าส้ม เดี๋ยวผมไป เอาต่อละ ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่แถวไหนที่หนึ่งนี่แหละ มันจะมีบอกอยู่น่าจะมีคนเก็บไปแล้ว รู้ไปซะ อีกอันเดียว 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 เย้ ผ่านที เอาอีกแล้วอีกแล้ว ทำเครื่องพัง เบื่อ โอ้ my god 1 2 3 4เหลือแค่4คน <laughs> มีแค่ไฟลีออนที่ติดอยู่ตามห้องเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นฉากสุดท้ายแล้ว ที่คิดนะ ที่ต้องไปหาถ่านอะ ดูเหมือนคุณจะต้องเปิดเครื่องอีกครั้ง หาทางที่จะเปิดเครื่องกำเนิดไฟ ใครรู้บ้างที่ฉันปล่อยให้พวกนายไปก่อนนะ ถ้านายเนี่ยทำได้เนี่ยฉัน อาจจะปล่อยนายก็ได้ ทำไมไม่เอาไม้กระบองไปหวดมันเลยอ่ะ
อีเบิร์ดแขนมานี่
Oh my god it's scary it's spooky โคตรมืดเลย ปิด เปิดดีกว่า เย็ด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  ได้สักที โอเค ไฟติดหมดแล้ว ดูเหมือนว่าเรากำลังจะกลับมาเนี่ย ขอบคุณที่เปลี่ยนพลังงานกลับมา เอามาก่อนจะปล่อยให้พวกนายไป แต่ก่อนอื่น เอามังปาร์ตี้กับนาย โอเค ปาร์ตี้เหรอ ปาร์ตี้ แม่มเหลือแค่นี้ เหลือแค่2คน ตาย2นี่บัตรปาร์ตี้ เข้าร่วมงานปาร์ตี้เลย ไงอยากได้บลู เฮ้ยหยิบบัตรปาร์ตี้ดิ ฉันดีใจที่คุณทำได้ เตรียมปล่อยสำหรับ โหเสียงบลูเมื่อกี้ด้วย แล้วนายกินเค้กนั่นซะ โอเค โอเคเพื่อนบัตรปาร์ตี้เพื่อนยังติดมือเพื่อนอยู่เลย ห้ามเหยียบลูกโป่ง ห้ามทำลูกโป่งแตกนะเพื่อน โอเค เสียงเพลงโคตรดัง โอ้เค้กเฮ้ย เดี๋ยว กินเค้ก ไป ไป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 เอาไงดีเอากองออกเอากองออกเอาออกอีก อ้าไปเร็ว หนีบลูเร็วโอ้ทางตัน เร็ว ย่อ โอ้ย หนีบลูแล้ว ย่อหนีแล้ว แค่นี้มันก็ตามเราไม่ทันแล้ว โอ้ย โอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ เอารอดแล้ว ไอ้เหี้ย เย้ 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 Yes เย้ เออ ดูเหมือนว่าผมจะ ประเมินมันเกิน สิ่งต่างๆมันเกี่ยวกับการ ได้เรื่อยๆมา โอเคได้เพื่อนใหม่ละ โอเคจบแล้วเย้